มาครับทุกคน วันนี้เรากำลังไปโกดังแถว บางใหญ่นะครับผมพอดีวันนี้ผมมาทำธุระพอดี ก็เดี๋ยว เราจะกำลังเดินทางไปโกดังนะครับ Let's go นี่ครับทุกคนถึงแล้วครับโยชิซังสินค้าญี่ปุ่นนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้โหโกดังยังสวย สวยมาก ทุกคนโคตรดี เดี๋ยวหาที่จอดรถกัน โอ้สะท้อนอะ บูการีนะครับ มาครับทุกคน คือ บรรยากาศดีมาก โกดังเป็นโกดังแอร์นะครับทุกคน คือเย็นฉ่ำอ่ะ มา ผมลองดูคร่าวๆนะครับทุกคนคือของที่นี่คือแบบ ราคามันก็ สูงแค่แบบพวกแบรนด์นะครับแต่ถ้าเป็น แบบนี้ครับ เป็นงานแฟชั่นเป็นอะไรเงี้ย คือราคาโคตรดีดีมากๆดีมากครับทุกคนลองดูว่า วันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับมาเดินชิวๆนะครับผมพอดีมันทำธุระแถวนี้ ดูเขาจัดโซนดิ ดูดิดำล้วน ดีมาก นี่ครับวันนี้ทุกคนที่เรามา โยชิซังสินค้าญี่ปุ่นนะครับ มาเรามาลุยกันต่อโอ้ฟูล่าว่ะ ทรงสวยอ่ะเนี่ย เท่าไหร่เช็คราคาให้ สี่ร้อยห้าสิบ ติดแบรนด์ก็โอเคนะครับทุกคน เนี่ยบางทีก็เนี่ยอย่างเงี้ยร้อยเก้าเก้าเห็นปะ คือราคาดีครับ ดีมาก แต่ถ้าแบรนด์ก็จะแรงเลยนะครับทุกคนนี่ร้อยเก้าเก้าตอนนี้ที่ผมมา ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรเพิ่มไหม โอเคนะครับที่เนี่ย สายทองสายทองอ๋อ อุ้ยทรงสวยจัง ฮะฮะ อือหือ เยโด คอลเลเจส อุ้ยได้ได้ได้ทุกคน ดูราคากันดิ เออ ร้อยห้าเก้า เสร็จครับทุกคน เป็นคอลเลเจสตัววินเทจนะเป็นเป็นเป็นคอลเลเจสสปอร์ตครับแบบเนี้ย หนึ่งใบครับ ดูดิทุกคนสวยนะแต่ละอย่าง ดีๆอย่างนั้นเลยอ่ะ คือเป็นเป็นร้านเหมือนแบบเขาน่าจะคัดเกรดมาแล้วนะครับเพราะว่า ของเขามันดีแล้วก็แบบสภาพ กลิ่นอะไรไม่มีเลยนะครับทุกคน โอ้ยตกใจหมดนึกว่า Hermès ดูกันแบบไวๆปึ๊บปึ๊บอืม เอาเอาเอาสวยดี Oakley นะครับ เป็นที่ใส่รองเท้านะครับทุกคน เฮ้ยแต่โอเคนะ big logo เลย โอ้ย อันนี้หน่อยนึง หัวซิป ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ครับทุกคน สวยนะเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายลงกลุ่มก่อน อุ้ย นี่ก็ได้ Diesel กระแสแรงอยู่นะครับ แต่ว่า อืม มีสภาพไม่ค่อย work นะครับ ทรง backpack เหรอ โหนึกว่า Oakley ถ้า Oakley จบเลย น่ารื้อน่ารื้อทุกคน อ่า ทรง ทรง Bottega นะครับ อืม เฮ้ย น่าสนใจว่ะ อืม ทุกคนดู นิดนึง ดูดิ ทรงมันดีอ่ะ อาดิดาสอ่ะ ดูทรงดิทุกคน โคตรสวย อันนี้เช็ดออกนะครับพวกเนี้ย สภาพแบบใหม่กริบราคาเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ ทรงยังสวย อืม มีอะไรบ้างไหม แบรนด์ญี่ปุ่นก็ได้ครับทุกคนอ๋อตกใจหมดเห็นป้ายสามเหลี่ยม อะไรอ่ะ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยว ลองหาดูก่อนนะครับ เขาแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากที่เนี่ย ดูแอร์เดี๋ยวครับทุกคน คือมาก็ช่ำอ่ะ บอกแค่นี้แหละ ผมว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเย็นกว่านี้นะครับ นี่ว่าผมมาวันธรรมดา เนี่ยเห็นไหมครับทุกคน ร้อยเก้าเก้า แก๊ป เป็นแบรนด์หมดนะครับ แล้วก็พี่เจ้าของแกใจดีมาก ถ่ายได้อะไรเงี้ย แกบอกว่าเหมือนแกก็แนะนำว่าแบบตอนนี้ของพี่หมดไปเยอะอะไรเงี้ย เขากลัวไม่สวย บอกว่าถ่ายใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย บอกพอดีผมอยู่ไกล ก็เลยบอกขอเขาถ่ายก่อน เขาบอกโอเค ก็เลยมาบอกว่าแบบจริงๆแล้วของมันเต็มกว่านี้นะครับทุกคน ต้องดูแบบไวๆครับ เพื่อหลุด อะไรก็ได้ นี่ครับทุกคนดู แก๊ป กู อ่ะ Good Day Michelle Kai Uniqlo เนี่ยทุกคนดูนะครับ เป็นแบรนด์หมดเลยเนี่ย Beauty and Youth เนี่ยเอ้ยทุกคนดูนะ เอช แอนด์ เอ็ม เห็นไหม Uniqlo บูคอล่านี่ Gap นี่ เนี่ยครับ Uniqlo อะไรก็เต็มหมดเลยทุกคนเห็นไหม Gap นี่ คือเขาคัดมาแล้วจริงๆนะครับ ลองมาเดินดูนะดีจริงๆนะ แล้วราคาแบบดีมากอะดูดิครับ Uniqlo อะไรเต็มหมดเลยเห็นไหมทุกคน Zara ก็มี Gap โอ้ เยอะมาก ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยแบบคัดมาเลยอะอันเนี้ยโอ้ Supreme ทุกคนอือหือคือผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย Supreme หลุดโกดังญี่ปุ่นใบแรกเลย แต่ว่าสภาพอืมมันมันมัน fade ครับ แล้วก็ด้านข้างมันมันมีรอยเสียดายมาก Burberry ครับ พร้อมกล้อง สวยอะเนี่ย ไซส์สี่สิบนี่ครับ ดูครับ โค้ททั้งกอง แล้วอย่างเยอะอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ทำไงครับเนี่ย คือถ้ามาขนาดนี้น่าจะแบบ โอ้โห แย่งกันกระจุยอะครับ แต่ตอนนี้กระแสก็เบาลงเยอะนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโคตรแรง ทุกคนเมื่อกี้ผมลือใช่ปะนี่ Mark Gonzales นะครับ ดีไซเนอร์นะครับแจ๋วเลย backpack ด้วย Mark Gonzales ยังสวย big logo ดูราคาก่อนร้อยเก้าเก้าทุกคน ถ้ารื้อจริงๆมันได้นะครับ ดูดิเนี่ยอะแต่ละแบรนด์ โอ้โห เต็มไปหมดเลยดูราคานะครับหกร้อยห้าสิบทุกคน ก็ราคาแบบเอาไปใช้เลยนะครับโหโคตรดีนะแล้วดูสภาพดิทุกคน ดีมาก อันนี้ก็เอาครับอีกหนึ่งใบ Mark Gonzales โอ้โห นี่อีกนะครับทุกคน ไฮสตริกกามัวนะครับ มันต้องรื้อทุกคนเดี๋ยวรื้อเพิ่มแล้วกัน ไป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 คนดู โอ้โหสองร้อยห้าสิบครับ โอ ที แบรนด์อะไรอ่ะ Detail สวยมาก ลองรื้อก่อน แชมเปี้ยน โอ้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับแต่ได้ไม่มีโลโก้ ถ้ามีโลอุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ ยังสวย Thrasher backpack ครับทุกคน อันเนี้ยไปแน่ streetwear นะครับ โอ้ งานสภาพดี เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเก้าทุกคน ดูครับ อือหือ street นะครับแบสเก็ต Thrasher ก่อนหน้านี้แรงมาก นี่ทุกคนสวยไหมครับ backpack ด้วย เอาไว้ใส่สเก็ตนะครับข้างบน นี่ครับจะ feel ประมาณนี้ครับ หรือไปเจอเฉย มันต้องรื้อครับทุกคนนี่แบบ อันนี้ผมว่าน่าเป็นของ เป็นของที่แบบว่า ซื้อขายไปเยอะแล้วนะครับ แล้วนี่ดูดีแบบแล้วเหลือแต่ดีๆอยู่นะครับ เนี่ย ดูผ้า Burberry Burberry Yves Saint Laurent โอ้โห พร้อมกล่องครับ เป็นพวกผ้านะครับทุกคน เนี่ย ลองดูดินะ feel เนี้ยโห big logo ว่ะ ดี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  มีไหนที่เป็นสีน้ำตาลไหม ถ้าไม่สีน้ำตาลผมน่าจะเอานะครับ เป็นสี โอ จี อะครับ พอไม่ใช่แล้วก็มันไปยากอะครับทุกคน ดูดิ เนี่ย แล้วราคาแบบอุ้ยสวยว่า Calvin Klein นะครับ มาพร้อมป้าย เป็น เป็น Port bag นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมถ่ายส่งในกลุ่มดีกว่า เพื่อเพื่อไว้ นี่ วาเลนติโน มันแบบมันหายไปจริงๆครับ คือเมื่อก่อนวาเลนติโน เวอร์ซาเช่ยุคแบบก่อนหน้านี้คือมันโคตรจะแรงทุกคน อืม มีอะไรอีกไหมนะ นี่นะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมจะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ตรงนี้ก็หลุดครับ ไม่ไม่ใช่ไม่หลุด แต่ตรงนี้มันเยอะอ่ะ มันก็น่ารื้อนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้จากในกองทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาไงดีอ่ะ รื้อดีไหมวะ โอ้ยสวยทุกใบเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รื้อดีกว่ามั้งเนี่ย ดูทรง พอรื้อได้ทั้งวันนะครับ แอร์มันเย็นนะทุกคน เฮ้ย เอ้า โอ้โห อย่างนี้ได้รื้อเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ปั๊มด้วย ปั๊ม Hermès ว่ะ เฮ้ยสิบอุ้ย โอ้โห งานดีอะเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ป้ายโอเคนะ แต่ว่าหน้าม้ามันแหลมไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนมี มีฟอนต์ภาษาอังกฤษไหม เฮ้ย เหมือนไม่มีอ่ะ ถ้าไม่มีต้องเช็คในขอบนี่นะครับ อ๋อ เปิดพอดี ว่ามีเลขไหมนะครับ ที่ขอบ ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่ได้ฝั่งนี้ อ่า เฮ้ย ผมงงว่ะว่าทำไมมันชัดจังวะ ปกติปั๊ม ปั๊มมันไม่ชัดขนาดนี้นะครับทุกคน อืม ถ้าข้างในเนี้ยมีตอกอีกอะจบเลย คือไม่ต้องลุ้นเยอะเลย อันนี้ต้อง ต้องไปเช็ค ต้องไปวัดนะครับ ต้องซื้อวัด เพื่อได้ลุ้นอะ ใบมันดีแล้วผ้ามันดีอะทุกคน เนี่ย เท่าไหร่ วัดได้เปล่า โอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็วัดเลยครับ ร้อยยี่สิบเก้า วัดครับ อย่างเงี้ย ที่หยิบวันนี้นะครับผม Thatcher Backpack อือหือ ไฮสเตอริกกามัวนะครับทุกคน สวยนะ นี่คอริเจส แล้วก็มาคอนซาเลสนะครับทุกคน โอ้ มาแล้วทุกคน เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อวานผมถ่ายไม่ทัน มา ชิ้นแรกกันเลย นี่ครับ เด็ด ฮิฮิ คอดิเจทุกคน ดูดีครับ เป็นปัก แล้วก็เป็นตัววินเทจนะครับผม เป็นคอดิเจสปอร์ตนะครับทุกคน นี่ เป็น tote bag ไนลอนนะครับ ใบใหญ่อยู่ครับ คือสภาพดีนะครับทุกคน นะ นี่ครับชิ้นแรกนะครับ ราคาที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ต่อไป ตื้อๆโอ้โห ไฮสเตอรี่กามัวนะครับ เป็น baby นะครับ เป็นเป็นลายเด็กนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเด็กอะครับ ป้ายมันจะไม่ค่อยครบ แต่อันนี้คือครบครับทุกคน ใช่ อันนี้ถือว่าคือสภาพดีเลยครับ สวยมาก X กับ Cordura นะครับผม เป็นแบรนด์กระเป๋า สวยไหม ต่อไปชิ้นที่สามนะครับ โอ้โห Mark Gonzales นะครับ backpack big logo ยังสวยครับเป็นดีไซเนอร์นะครับดู สวยมากนี่นะครับ สวยๆครับใบที่สามนะครับทุกคน backpack ใบใหญ่ครับ ต่อไปชิ้นที่ สี่นะครับผมนี่เป็น Thrasher นะครับผมเป็นแบรนด์สเก็ต เวลาไว้ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับแผ่นสเก็ตนี่ล้อ เกี่ยวตรงนี้ สภาพดีนะครับใบนี้คือป้ายเป้ยคือครบนะครับปกติจะไม่ค่อยเจอแบบอย่างนี้นะครับ ยังสวยเลย นี่ครับ นี่แล้วก็ใบนี้ครับทุกคน ที่ผมซื้อวัดดวงมานี่คือ Hermes นะครับแต่คือสุดท้ายแล้วใบนี้ผม fail จัดเลยคือ มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อันนี้เลยอย่างแรกจุดที่หนึ่งนะครับ คือกระดุมมันเงาเกินผมสังเกตแล้วแหละแล้วก็ตรงนี้ครับจุดที่สองคือไม่มีปั๊มนะครับ นี่แล้วก็จุดตรงนี้นะครับคือ คือ number มันชัดเกินไปครับทุกคนแล้วที่ผมบอกเมื่อวานเลยก็คือนี่เลย หน้าม้าแหลมเกินไปกับขาแหลมไปนะครับจริงๆแล้วขาจะต้องมีแบบเป็น detail อีกนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งใบนี้ fail ครับเพราะว่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับซื้อวัดได้ใช้งานได้นะครับทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องจบก่อนนะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามช่อง YouTube Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ไลน์ได้ตลอดนะครับผมมีร้าน ไอ จี ของแบรนด์เนมกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ ของทุกอย่างที่ได้จากโกดังญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์เนมนะครับร้านใน ไอ จี แล้วก็เป็นกลุ่ม ifoundgem นะครับทุกคนเป็นกลุ่มหิ้วของพวกเซรามิกจานทุกอย่างของเล่นพัฒนาการเด็กหรือแบบ อ ของจีปาถะอะไรก็แล้วแต่ครับทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ในกลุ่มนะครับตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับยังไงก็ ฝากทุกคนกด ติดตามช่องด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไป